หวาน เปรี้ยวฉ่ำ
เออเอาให้ครบแหละเอาให้ครบแหละเออเออ
เนี่ยเนาะสไตล์ vlog มันก็จะมีนี้แหละค่ะ ก็ขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะคะทุกคน
เรียบร้อยแล้วนี่โอเค
<laughs>
ใช่ใช่ สวยมาก โคตรดี
สวัสดีทุกคน อยู่กับ LUX VLOG นะคะ
ตอนนี้แบ็ค
ฟิลค่ะ
อะไรงานโจรนะครับผมตอนนี้เราก็อ่ยู่ที่ไหนเอ่ย
ใช นี่เลยค่ะ Asakusa ค่ะ
หรือวัด Senjoji นั่นเองคือทุกคนอาจจะรู้จักในฐานะว่า วัด Asakusa แต่จริงๆวัด
Asakusa
Asakusa เนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านในจะเป็นศาลเจ้าแต่เนี้ย่เขาเรียกว่าวัดเซนโซจิ
ใช เซนโซจิ
แบบคนเยอะมาก
จริง ทุกคน
มากแบบ
ตอนนี้คนเยอะมาก ด้วยอากาศมันดีอะเนาะ
ใช่ใช่
คนเลยอยากแบบมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
ใช่ ใช้คำว่าถ้ามา Tokyo อ่ะก็ต้องมาที่นี่สักครั้งหนึ่งอ่ะเอาจริงๆแล้วก็
ใครไม่มาคือพลาดมาก เหมือนมาไม่ถึงญี่ปุ่นนะไป
ใช่ เออ
เดี๋ยวเข้าไปในวัดกันดีกว่าเนาะ
ข้างใน ไป
ตามไปเลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคน
ฮัลโหล
EP นี้เราจะมารวบรวมอาหาร Streetfood ที่น่ากินแต่ละย่านกันใครมีอะไรน่ากินบ้างคืออ่ะหันก่ล้องมาดูก่อน
ใช
ดู ความแบบ โอ้โห
เก๋ๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูดีกว่าว่าจะไปกินอะไรกันดีเนาะ อย่างนั้นน่ะ
ได้
ไป
ไป
ตามไปเลยจ้า Streetfood ยั่วๆจ้า
มาแล้วจ้า Streetfood
ทุกคนอันนี้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
พยายามอยากหันหน้า
2 อัน 600หรอ เฮ้ย
はい、どうぞ、いかがですか。人形焼きの焼きたてです。
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ red bean กินไหมถั่ว
Red bean เอา
10 for 510.
อ๋อสองอันพอแล้ว
เดี๋ยวไปกินข้างนอกกัน
ทุกคนคะ ใช่เขาบอกว่าไม่ให้กินในนี้นะคะ ให้เอาไป่กินข้างนอก
ใช
เดี๋ยวเราไปลองชิมข้างนอกดูเนาะ
ถ้าอร่อยเดี๋ยว
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบ red bean ก็ เป็นถั่วแด
red bean ถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ย
งแล้วก็เป็นขนมแบบว่าจะเป็นแบบ traditional ของเขา
ใช่
แล้วต่อไปจะเป็นไอติมนะคะ
เราจะได้กินไอติมกันแล้ว
แบบเอ้ย
แบบใหม่แบบสับ
จริง เขาจะกินอะไรอ่ะ
White peach one and อะไรนะ
อุ้ย วานิลาช็อกโกแลต
vanilla chocolate one
ได้มาแล้วค่ะ
นี่น่ากินมาก
ไม่สวย
มากินแล้วนะครับ
เธอกินแล้วเหรอ ฉันไปบ้าง
อร่อย อร่อย
ห้ามนะ
ชิมไหมพี่พีช เนื้อดังโง่เขาน่ากินมากเลย
อืม
อันนี้รสพีชจะเป็นหอมพีชวันนี้เป็น white peach นะทุกคน จะหอมกลิ่นพีชแบบหอมหอมแล้วก็มีความแบบนม
อืม
มันจะ light ๆหน่อยอ่ะมัน
หลายแต่ของฉันอะหวานแต่ว่าไม่ได้หวานมากขนาดนั้นคือแบบมันตัดด้วยวานิลลาและช็อกโกแลตเนาะมันเลยแบบมีความแบบ creamy creamy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนตอนนี้เราจะไปกินดังโงะกัน
นางโง่เสียบไม้ค่ะ
ดังโงะย่างเสียบไม้นะจ๊ะ Thank you ต้องกินตรงนี้นะทุกคน
เธอชิมเลย
ตอนนึงนะมันร้อนอ่ะทุกคนเมื่อกี้เพิ่งกินเย็นๆมา
<laughs> อ้ำ
โออิชิ
<laughs>
โออิชิอร่อยอ่ะ
จริงเหรออร่อยมากเลยเหรอ
ร้อนไม่ร้อนขนาดนั้น
อืมแบบมีความหนุบหนุบนุ่มๆแล้วก็มีความแบบว่า ก็อร่อยอ่ะ
ทุกคนตอนนี้เราเจอโมจิที่เป็นแบบอุ้ยน่ากินมากตรงนั้น
ไหนอ่ะอ๋ออ๋อที่เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็โมจิ
นู่นมองตรงไป ใช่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 เดี๋ยวไป
อืม
ต้องไปโดน
ฉันคุณแบ็คกำลังจะซื้อให้เรากินนะคะตอนนี้
น่ากินมาก
เราได้มาแล้วค่ะทุกคนไปก่อนเลยหนึ่งคำ
นี่ เดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่ไปกินมาสตรอเบอรี่
ทุกคนโมจิไส้ถั่วแดงคืออร่อยมาก
มาก
นุ่มนุ่มแล้วก็หนุบเวอร์ ไปร้านต่อไปกันนะทุกคนตามไปเลยค่ะนี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะราคาอยู่ที่500
ต่อไปใช่ไหม
เยนนะคะทุกคน
กินแล้วนะ
กินเลย หวาน
หวานมาก
เปรี้ยวฉ่ำ
แต่ตัวสตรอเบอรี่เขาก็หวานมากเอางี้ทุกคนเดี๋ยวขอไปไหว้พระก่อนนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงเจดีย์5ชั้นแล้วนะที่เป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์คันนงนี้เอง่
ใช สวยมากของจริง
ศาลเจ้าใช่ขอไปข้างในไปไหว้ขอพรก่อนอยากกลับมาอีก
ไปค่ะ ไปกันเถอะค่ะไปดูว่าความปังความมูสายมูจะเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรางนะคะที่บ่งบอกถึงความมั่งคั่งแล้วก็บูชาสุดๆเอาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะคุณแบ็คนะคะเขาได้ทุบเครื่องรางเครื่องใจ
โอ้ อ๋อ กูเที่ยว
โอ้ยแพ็กเกจจิ้งน่ารักมากเลยอะ
นี่ ใช่เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันดีกว่า
ป่าทุกคน
ไป
แล้วเรานะคะก็สามารถมาซื้อธูปได้ตรงนี้นะคะราคาแค่200 เยนค่ะ
ร้อยเยนต่อนั่นนะช้า
ใช่ว้าว เธอแล้วเราพูดภาษาไทยท่านจะฟังรู้ได้บอกว่าวะ
ท่านน่าจะมี translator
โอเคได้
เออเอาให้ครบแหละเอาให้ครบแหละเออเออเออไปเถอะไปเถอะ อายคนอื่นเขา <laughs> โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปโยนเหรียญอวยพรกันนะจ๊ะ
ไปเขย่านะคะ ตั้งกล้องก่อนจ้ะทุกคน เนี่ยเนาะสไตล์ vlog มันก็จะมีนี่แหละค่ะ ว้ายออกมาแล้วค่ะ ได้เป็นอันนี้ค่ะ อุ้ยเราก็เต็มอิ่มกับวัด Asakusa มากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอก
ได้ไปเจอข้างนอกค่ะ
ทุกคนตอนนี้คือเราก็ไหว้ข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถอีซูเบีย
ใช่เป็นรถ
ที่เป็นรถลาก
ก็ต้องเห็นหนุ่มๆเขาลากรถให้เรา
ก็ภาวนาขอให้ได้หนุ่มๆแล้วกันเนาะ
นะเอา
เอาพร้อมค่ะพร้อม
หนุ่มคนนี้เหรอคะ ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลย ขึ้นเลย ค่ะทุกคน
มา
เรากำลังจะไปขึ้นรถลากกันนะคะ ตอนนี้ก็คุณแบ็คได้จัดแจงให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนั่งชมวิวเมืองนะคะ ตรง Tokyo นะคะ ใช้เวลาหมด 30 นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลานะคะ recommend เลยค่ะ ให้นั่งประมาณ 60 นาทีขึ้นไปก็จะได้รับชมวิวทั่วญี่ปุ่นแบบจุใจวิวทั่ว Tokyo แบบจัดเต็มจัดหนักเลยค่ะ ไปค่ะ ขึ้นรถกันเถอะค่ะทุกคน ตามคุณแบ็คไปเลยค่ะ ก็ขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะคะทุกคน
เรียบร้อยแล้วนี่คนขับของเรานี่คนขับเรา
<laughs> นี่ขอ อนุญาต
Say hi to the camera.
Okay. Hi.
Hi.
Hi. ขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
คนขับ
ทุกคนจอยมาก
นี่ จอยมากแล้วคือนี่นั่งรถอย่างนี้นะจ๊ะแล้วนี่เราก็ถ่าย vlog กันอยู่นะจ๊ะ
เฮ้ย
สวยมาก โคตรดีโอ้ยผมหน้ามาเปิดหมดแล้วเขาแข็งแรงมากเลย
เขาต้องทำทุกวันจะเป็นอาชีพชินแล้ว
ใช่ใช่เขาต้องออกกำลังกายขนาดไหน ดูดิสวยมากสวยมากทุกคนตึกสกายทีนั่นไงสกายทีบิวดิ้ง สวยมาก
Okay.
โอเค
Thank you so much.
โอ
Oh,
้
so good.
so good.
Okay, so good. So,
Oh,
a professional photographer.
โอ้
Yeah.
oh.
yes แต่รูปสวยแบบดีมากทุกคนคุ้มมาก
จริง อ่ะ ดูวิวเมืองค่ะทุกคน
อุ้ยวิวเมืองสวยมาก
สวยมาก
เขินเหมือนกันนะ
จริง
สวยมากโอ้ยนี่ค่ะ
อุ้ยซากุระออกดอกหนึ่งกูบทุกคนคือรถที่ลากเนี่ยค่ะ
ซากุระ
เป็นรถดั้งเดิมของญี่ปุ่นเนาะ ที่มีชื่อญี่ปุ่นว่าดิงดิงชา
ดี ได้ยินถ้าได้ยินเขาที่เขาพูดเมื่อกี้เนี้ยอันนั้นแหละอันนี้ไม่มั่นใจว่าเราออกเสียงถูกไหมนะ
อ่ะ ใช่ ถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยนะคะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ทุกคนคะหมดรอบ 20 นาทีแล้วนะคะก็
เดี๋ยวแล้วเขาจะวนกลับมาที่ที่เราขึ้นเมื่อกี้นี้
ใช่
ใช่
ไปส่งถึงที่เลยค่ะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปมูกันต่อนะคะ
ที่วัดไหนเดี๋ยวไปรอดูกันเลย
ไปรอดูค่ะ เย้ทุกคน
ตอนนี้เราถึงศาลเจ้าที่2แล้วก็คือศาลเจ้าโนกินั่นเองแล้วก็ที่เนี่ยที่เขาดังเลยคือเป็นไอเสาสีแดงโทริอิสีแดงเดี๋ยว่
ใช่ ใช
เราไปดูข้างในกัน
เดินขึ้นถัดมานิดนึงนะคะ ก็จะมีค่ะ
Do not drink water
โอ้ยมีอ่างน้ำให้ล้างมือนะคะ
Not drink
not drink water นะคะ
อย่างนี้นะ
เอาแค่ล้างมือก่อน
อยู่ตรงนี้ไหมมาฝั่งนี้ไหมจะได้สวยๆ
ได้ นะ เอาแค่ล้างมือพอนะคะ เย็น <chuckles>
โอ้โหเย็นมาก ดูดิอ่ะเสาสีแดงคืออันนี้ เออ สวยมากโอ้โหดูดิที่นี่คือเงียบสงบมากจริง
ใช
คือคนเขามาด้วยแทบจะมีแต่คนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะที่เขามากันที่วัดเนี้ยที่ศาลเจ้านี้
่ เป็นคนแบบ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบว่าแขวนป้ายด้วยเดี๋ยวเราจะไปแขวนป้ายกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป
ไป
เราได้มาแล้วที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเขียนขอพรกันไป
เย่เราก็ได้มา ไปเขียนขอพรกันนะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
สองอันคนละอันนะครับ
ค่ะ ก็จะมีจุดบริการให้เขียนได้ตรงโต๊ะนี้นะคะ เขียนเสร็จแล้วก็เอาไปแขวนตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอตัวไปเขียนสักครู่นะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็ทำการไหว้ที่วัดศาลเจ้าโนกิแล้วเรียบร้อยนะครับผมทริป่มูของเราในครั้งนี้ก็คือแบบมูแบบ
ใช จัดเต็มจัดหนักมาก
จัดเต็มมาก แต่ถ้าใครแบบว่าอยากสายมูมากกว่านี้
ๆ ใช
Artralux ของเราก็จัดให้ได้นี่นะถ้าเป็น
่
simple วัดที่พามาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเป็นหนึ่งใน route ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ศาลเจ้าที่แรกที่เราพาไปก็คือศาลเจ้า Asakusa หรือถ้าเรียกเป็นวัดคือวัดเซนโจซังนั่นเองนะครับผมก็คือที่นั่นน่ะจะเป็นค่อนข้าง
วัดเซนโจ <chuckles> ก็สามารถนะ
tourist spot นิดหนึ่งคน่จะเยอะเพราะว่าจะมีขายของเยอะมาก
ใช ไข่โอ๊ย ทั้งเครื่องราง เครื่องมูต่างๆนะคะ
ใช่
ก็คือว่า
ของกินข้างหน้า
โอ้ของกินคือที่สุด
อีกอย่างหนึ่งที่ศาลเจ้า Asakusa สิ่งที่มีคือรถลาก
จริง รถลากเราไปนั่งรถลากมา
ดี ประทับใจมาก
จริงประทับใจมาก
ใครไม่ชอบคนเยอะๆเรามาที่นี่เลยศาลเจ้าโนกิคือแบบว่าสงบแบบเซนแบบมีความรู้สึกเซนมากๆอะ
อือฮึ ใช่เงียบมาก ก็เซ็นตั้งแต่ทางเข้าแล้ว
ใช
คือเอาน้ำตักล้างมือก่อนเออ
่ๆๆตักล้างมือคือแบบ เรียกว่าวิถีเซนที่แท้ทรู
ถูกต้อง
ก็บอกเลยว่าทริปมูของเราวันนี้คือแบบสุดมากๆดีมากๆรู้ได้ตั้งแต่แบบสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ
Tourist จริงๆ
สวยจริงๆแล้วก็มีความสงบจริงๆเพราะว่าทาง Artralux ของเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะออกแบบทริปให้คุณได้รับ experience สุดพิเศษแบบ private กันเลยทีเดียวยังไงแล้วก็ฝากติดตาม Artralux ของเราทุกช่องทางด้วยนะถ้าใครสนใจทัวร์ของเรานะครับผม
ใช
สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางที่เราขึ้นด้านล่างให้อย่างนี้เลย
่ สามารถจิ้มได้เลยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้
จิ้มได้เลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หรือจะเป็นเบอร์โทรกริ๊งกร๊างมา
ตรงนี้ตรง ใช่ สามารถโทรมาได้นะคะ
ใช่แล้วล่ะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝาก LUX VLOG ของแบ็คกับฟิลไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยว
EP หน้าจะไปไหน
เรา ใช่เราจะไปที่ไหนเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราจะไปช็อปปิงหรือเปล่าอะไรยังไง
อุ๊ย แอบกระซิบไปเลยก็ได้ไหมล่ะ เอาไม่เอาดีกว่า
ก็
รอดูเองดีกว่า <chuckles>
เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย